สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสำหรับผู้เป็นนายจ้างนะครับผม สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัทเป็น SME นะครับ หรือว่าเป็น ผู้ที่มีการจ้างแรงงานนะครับ จ้างผู้อื่นทำงานให้นะครับผมและจดทะเบียนในรูปแบบบริษัท หรือว่าห้างหุ้นส่วนนะครับผมและมีการ จ่ายประกันสังคมนะครับให้กับลูกจ้างนะครับผมตอนนี้นะครับข่าวดีนะครับผมรัฐบาลนะครับอุดหนุนนายจ้างช่วยจ่ายเงินเดือนลูกจ้าง 3,000 บาทต่อคนนะฮะนาน 3 เดือนเพื่อรักษาการจ้างงานนะครับผม ก็พูดง่ายๆคือว่าใครที่เป็นนายจ้างนะฮะได้จดทะเบียนในแบบรูปแบบบริษัท หรือว่าห้างร้านนะครับห้างหุ้นส่วนนะครับผมและมีการ จ้างพนักงานนะครับ แล้วเอาเข้าประกันสังคมไปนะครับผมก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะเอาข้อมูลตรงนั้นนะครับ มาเก็บไว้มาเหมือนแบบเขามีข้อมูลอยู่แล้วล่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อขอรับเงินนะครับ ช่วยเหลือนะครับในการ จ้างงานนะครับ ลูกจ้างจำนวน 3 เดือนเดือนละ น่าจะ1,000 บาทเนี่ยแหละอ๋อ 3,000 บาทต่อคนนาน 3 เดือนน่าจะ 9,000 น่ะ นะครับ นะครับ ประมาณ 9,000 บาทนะครับสำหรับ นายจ้างนะครับผมก็สำหรับใครที่ มีบริษัทนะครับ มีห้างร้านนะครับ แล้วก็ได้เอา ลูกจ้างเนี่ยนะครับ เข้าประกันสังคมนะครับ ก็สามารถที่จะ ร่วมโครงการได้นะครับ ลงทะเบียนโครงการนะครับ ได้ที่ doe.go.th นะครับผม นะฮะตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นของ กรมจัดหางานเลยนะครับผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่กรมการจัดหางานนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ใครที่ไปอย่าลืมไปลงกันนะครับ อย่างน้อยรู้สึกว่าทางนี้ก็จะให้ส่งพวก สำเนาแล้ว เหมือนประมาณว่าต้องส่งในหน้าบัญชีของบริษัท หรือว่าห้างร้านเนี่ยเป็นบัญชีหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่ทางรัฐบาลจะโอนเงินเข้าให้นะครับ ต่อเดือนนะครับ3,000 บาทต่อคนนะครับ นาน 3 เดือนนะครับ ก็ยังไงให้รีบลงนะครับผมภายในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก10 วันนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่เป็นนายจ้างนะครับ อย่าลืมเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะฮะอันนี้เงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลนะครับเป็นเงินภาษีของเรานะครับ ถ้าเราไม่ลงเนี่ยมันก็เสียสิทธิ์เสียโอกาสนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ สวัสดีครับ